สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาทำการ DIY Power Bank Mini แบบพกพาครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะครับที่จะนำมาทำการประกอบใช้งานร่วมกัน มาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันครับ เป็นโมดูลมินิ USB 22.5 วัตต์ครับ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมดูล USB ที่ใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแรงดันชาร์จเต็มอยู่ที่ 4.2 โวลต์ครับ จะมีหน้าจอบอกสถานะของแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ เป็นหน้าจอตัวนี้ แล้วก็มีสายวัดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ การต่อใช้งานครับ ก็จะมี pin เชื่อมต่อไปที่แบตเตอรี่นะครับ B บวก B ลบ เชื่อมต่อเข้ากับแบตเตอรี่ลิเธียมครับ ตัววงจรก็จะมีปุ่มสำหรับกดสั่งงานตัวโมดูลด้วยนะครับ อยู่ด้านข้างปุ่มนี้ ซึ่งเวลาที่เราสั่งซื้อในร้านค้านะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกสินค้า ถ้าจะนำมาใช้งานร่วมกันกับกล่องอะคริลิกกล่องนี้นะครับ ก็ต้องเลือกเป็นโมดูล USB ที่มี Type C และก็ USB ตัวนี้เป็นโมดูล USB รุ่น LX-PB225M และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็จะเป็นกล่องอะคริลิกสำหรับติดตั้งตัวโมดูลมินิ 22.5 วัตต์ครับ กล่องอะคริลิกก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18650 ได้จำนวน 4 ก้อนครับ กล่องนะครับ เวลาที่เราจะรื้อกล่องก็ให้สังเกตด้วยนะครับว่ากล่องติดตั้งในลักษณะไหนนะครับ เวลาที่เราทำการติดตั้งจะได้ติดตั้งได้ง่ายและไม่สับสนนะครับ บล็อกด้านบนก็จะเป็นบล็อกสำหรับติดตั้งตัวโมดูล USB ครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเป็นปุ่มคลิกมาด้วยนะครับ ปุ่มเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็จะมีแผ่นคลิกทั้งหมด 3 แผ่นนะครับอยู่ที่อยู่ด้านบน แผ่นตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นไว้สำหรับล็อกพอร์ต USB ครับ เพราะว่าตัวโมดูล USB ตัวนี้ครับมีขนาดค่อนข้างเล็ก ก็จะใช้ตัวแผ่นอะคริลิก 3 แผ่นนี้นะครับ ไว้สำหรับล็อกตัวพอร์ต USB ให้อยู่กับที่ เวลาที่เราทำการติดตั้งตัวโมดูลนะครับ อย่าเพิ่งทำการติดกาวนะครับ หรือทำการประสานอะคริลิก ให้เราทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดลงไปในกล่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโมดูล USB หรือตัวแบตเตอรี่ เพราะว่าเวลาที่เราทำการติดตั้งครับ เราต้องทำการผลักตัวแผ่นตัวนี้นะครับ ด้านหน้าตัวนี้ออกมานิดนึง เพื่อให้เราสามารถติดตั้งตัวพอร์ต USB ตัวนี้ลงไปได้ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตัวแผ่นนี้จะโดนดันออกมานิดนึง แล้วก็วางลงไปแบบนี้ เรียบร้อยครับ ถ้าเราทำการเชื่อมประสานอะคริลิกหรือทำการลงกาวรอยต่อนะครับ แผ่นตัวนี้ก็จะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เมื่อเราได้ทำการติดตั้งตัวโมดูล USB ลงไปเรียบร้อยแล้วตัวโมดูล USB ก็จะโดนล็อกไว้ค่อนข้างแน่นโดยแผ่นอะคริลิก 3 แผ่นนี้นะครับ ตัวแผ่นนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นคลิกไว้สำหรับกั้นระหว่างแบตเตอรี่แล้วก็ตัวโมดูลครับ เขาก็จะมีช่องไว้สำหรับเดินสายไฟจากแบตเตอรี่ขึ้นมาตัวบล็อกด้านบน และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับระหว่างบล็อกด้านบนแล้วก็บล็อกสำหรับติดตั้งแบตเตอรี่ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นคลิกหนา 2 มิลนะครับเป็นแผ่นอะคริลิกใส เวลาที่เราทำการติดตั้งกล่องเราต้องทำการ ลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะครับเผื่อเราไม่ได้ทำการลอกสติกเกอร์และทำการประสานอะคริลิกหรือลงกาวนะครับไม่สามารถรื้อออกมาทำการแกะตัวสติกเกอร์ออกมาได้หรือแกะออกมาได้ก็เสี่ยงที่จะทำให้แผ่นอะคริลิกแผ่นนี้นะครับแตกหักได้นั่นเอง ผมก็จะเลือกใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18650 2,600 มิลลิแอมป์ครับใช้ทั้งหมด 4 ก้อนนะครับ ต่อไปก็ทำการตรวจเช็คครับว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ กดปุ่มคีย์ตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็โชว์ขึ้น ต่อไปครับก็จะทำการลงน้ำยาประสานนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการใช้น้ำยาประสานก็สามารถใช้เป็นกาวร้อนได้เช่นกันครับ ลงตามรอยต่อต่างๆของแผ่นอะคริลิกทุกมุมเลยนะครับ ตัวแผ่นอะคริลิกก็จะติดกันแน่น และเวลาที่เราลงน้ำยาประสานนะครับ แล้วเราใช้หนังยางรัดแผ่นอะคริลิกไว้ ระวังน้ำยาประสานไปโดนตัวยางนะครับ ถ้าโดนยางน้ำยาประสานก็จะไหลไปตามยางครับ ก็ทำให้แผ่นอะคริลิกเกิดฝ้าขาวได้นะครับ ถ้าจุดไหนที่โดนน้ำยาประสาน เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาทำการทดลองชาร์จดูนะครับว่ากระแสชาร์จของตัวโมดูล Mini USB 22.5 วัตต์ตัวนี้จะชาร์จอยู่ที่แรงดันกี่โวลต์กี่วัตต์ครับ ก็จะใช้เป็น USB Tester นะครับในการเช็ค ใช้สำรองชาร์จ ในการจ่ายแรงดันชาร์จตัว Power Bank DIY โมดูล Mini 22.5 วัตต์ตัวนี้ครับ ตอนนี้จะมีรูปไฟขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้รูปฟ้าผ่านะครับ จะระบุให้เราทราบว่าตอนนี้จะชาร์จที่แรงดันสูง ก็จะอยู่ประมาณ 8.8 โวลต์หรือ 12 โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ 18 วัตต์ แรงดัน Input 8.8 นะครับ กระแสอยู่ที่ 2 แอมป์ เดี๋ยวจะทำการทดลองเปลี่ยนสายชาร์จใหม่นะครับ ใช้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ ทั้งสองด้าน มาทำการทดลองกันใหม่ครับ จากสายเดิมนะครับมาเป็นสายใหม่ที่รองรับกำลังชาร์จอยู่ที่ 60 วัตต์ ตัวนี้ แรงดันในการชาร์จอยู่ที่ 12 โวลต์ครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 19 ครับ ซึ่งสายชาร์จก็สำคัญครับทำให้เราสามารถชาร์จที่กำลังวัตต์สูงได้นั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นการทดลองชาร์จตัวสำรองชาร์จนะครับต่อไปก็จะทำการทดลองใช้งานครับนำไปชาร์จอุปกรณ์ที่ใช้แรงดันต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ ที่เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ตัวสำรองมี พลังงานอยู่ที่ 34% ครับ ก่อนอื่นก็จะทำการทดลองชาร์จสมาร์ทโฟน USB Tester วัดแรงดัน ชาร์จได้ที่ 9 โวลต์ 1.5 14 วัตต์ เดี๋ยวมาทำการทดลองชาร์จ 82 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิเธียม 12 โวลต์ ก็ใช้เป็นโมดูล charger แบตเตอรี่ลิเธียม 12 โวลต์แบบปรับค่าได้ตัวนี้ครับ ทำการเชื่อมต่อ ตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ มีแรงดันภายในที่ต่ำ กำลังวัตต์ในการชาร์จก็จะสูงครับ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ จ่ายได้สูงสุดประมาณ 22.5 วัตต์ และนี่นะครับก็เป็นการทดลองใช้งานตัวโมดูล USB Mini 22.5 วัตต์ตัวนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ดี ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจอุปกรณ์นะครับที่มาทำการประกอบเป็นตัวสำรองชาร์จ โดยใช้ตัวโมดูล USB Mini 22.5 วัตต์ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์อุปกรณ์ต่างๆ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ